สวัสดีค่ะ สมาชิก GoodIdeaTV ทุกท่าน แล้วก็ท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้านนะคะ กลับมาพบกับรายการสาระความรู้ดีๆ จาก GoodIdeaTV กับหมอเกรซ วันนี้นำสาระความรู้เรื่องโรคมะเร็งตับมาฝากท่านผู้ชมนะคะ ตับนะคะเป็นอวัยวะที่ใหญ่มากเลยนะคะในร่างกายของเรา ตับมีหน้าที่อะไรบางคนถาม ตับมีหน้าที่ในการลำเลียงสารอาหารนะคะ แล้วก็ควบคุมระดับน้ำตาล โปรตีน ไขมันในร่างกายนะคะ รวมทั้งตับเนี่ยยังมีหน้าที่ในการขจัดสารพิษออกจากร่างกายด้วยนะคะ เปรียบเสมือนเป็นโรงงานขนาดใหญ่ในร่างกายเลยที่ช่วยกรองขจัดสารพิษออกจากร่างกายไม่ว่าจะเป็นแอลกอฮอล์นะคะ ยาเคมี หรือว่าเป็นสารพิษยาฆ่าแมลงต่างๆ ที่ตกค้างตามอาหารผลไม้ที่เรากินกันทุกวันนะคะ ตับเนี่ยนะคะจึงเป็นเหมือนโรงงานนะคะกรองของเสียจากร่างกาย ขับสารพิษออกจากร่างกาย ซึ่งเป็นอวัยวะที่มีความสำคัญมาก และตับเนี่ยนะคะเป็นอวัยวะที่ใหญ่ที่สุดในร่างกายด้วยเช่นกันนะคะ แล้วโรคมะเร็งตับเกิดจากอะไรใช่ไหมคะโรคมะเร็งตับเนี่ยเป็นอุบัติการณ์การเกิดโรคมะเร็งอันดับต้นๆในประเทศไทยเลยนะคะโรคมะเร็งตับเนี่ยสาเหตุหลายอย่างมากเลยนะคะ เช่น อันดับแรกเนี่ยมาจากการที่คนไข้เนี่ยทานแอลกอฮอล์เป็นประจำนะคะ หลายท่านเนี่ยบอกบางคนทาน ก็ไม่เห็นเป็นอะไรเลยอย่างเงี้ยมันสะสมค่ะ ตับเนี่ยเมื่อทำงานหนักแล้วก็ขับสารพิษ มันมีการตกค้างของแอลกอฮอล์ใช่ไหมคะ เมื่อนานเข้าเนี่ยตับก็จะเริ่มแข็งนะคะ เนื้อตับเนี่ยจะเริ่มแข็ง พอปล่อยไว้นานก็นานวันเข้านะคะ เราไม่รักษาเราไม่เลิกดื่มเนี่ย มันก็จะกลายเป็นมะเร็งได้ในที่สุด รวมทั้งการเกิดภาวะตับอักเสบนะคะ เช่นจากไวรัส C จากไวรัส B นะคะ ก็ถ้าไม่รักษาเรื่องของไวรัสตับเนี่ยอุบัติการณ์การเกิดมะเร็งสูงมากเลยนะคะ บางคนเนี่ยพบใน stage 4เลย แล้วคนไข้ที่แบบมาเนี่ยนะคะ ก็จะมาเจอใน stage หรือว่าระดับ4กันทั้งนั้นเลย อาการเบื้องต้นเนี่ยเหมือนโรคกระเพาะเลยค่ะ ปวดท้องท้องอืดแน่นจุกเสียด ทานอะไรก็ไม่ย่อยเลอนะคะ ปวดท้องแน่นเจ็บหลัง อาการเหมือนโรคกระเพาะ และมีบางท่านเนี่ยรักษาผิดมาตลอด 2-3 ปีเลย จนมาอัลตราซาวด์เจาะเลือดจึงถึงพบว่าเป็นโรคมะเร็งนะคะ ดังนั้นเนี่ย เราควรจะทำการเช็คสุขภาพประจำปีทุกปีนะคะ ตรวจดูระดับน้ำตาลในเลือดไขมันนะคะแล้วดูค่าตับค่าไตนะคะ ตรวจสุขภาพประจำปีจะทำให้เราเนี่ยนะคะ ได้รู้ว่าตอนนี้สุขภาพร่างกายเราเป็นอย่างไร บางท่านบอกเอ๊ะไม่เคยดื่มแอลกอฮอล์เลยทำไมแบบค่าตับสูงจัง ก็มาจากสาเหตุต่อมาคือไขมันพอกตับค่ะ ไขมันพอกตับเป็นโรคยอดฮิตของคนไทยเลยนะคะ มาจากการที่น้ำหนักตัวเกิน แล้วก็ทานอาหารที่มีของทอดของมันนะคะ ไม่คุมอาหารดีๆ ก็ทำให้เกิดมีภาวะไขมันในเลือดสูง และไปพอกที่ตับ จนทำให้เกิดอาการตับแข็ง และพอตับแข็งนานๆ แล้วไม่รักษาก็ทำให้เกิดโรคมะเร็งตับได้นะคะ ดังนั้นเนี่ยนะคะการใช้ชีวิตจึงเป็นสิ่งที่สำคัญมากในชีวิตประจำวันนะคะ เราควรหันมาใส่ใจสุขภาพนะคะโดยการป้องกันไม่ให้เกิดโรคมะเร็งตับอย่างไรเช่นอันแรกนะคะลำดับแรกเลยคืองดดื่มแอลกอฮอล์นะคะ สำหรับผู้ที่มีปัจจัยเสี่ยงอยู่แล้วเช่นมีภาวะไขมันพอกตับและยังไปดื่มแอลกอฮอล์อีกนะคะก็จะเกิดภาวะอาการตับแข็งแล้วก็อาจจะเป็นมะเร็งตับได้ในอนาคตนะคะอันดับที่2คือ การที่ เราชอบทานบางท่านใช่ไหมคะชอบทานของแห้งเช่นพริกป่นถั่วป่นมันอาจจะมีสารตัวหนึ่งคือนะคะเชื้อราตรงนี้จะมีสารอะฟลาท็อกซินนะคะที่ทำให้เกิดโรคมะเร็งตับได้นะคะดังนั้นก็หลีกเลี่ยงพวกถั่วป่นนะคะที่ ดูไม่ค่อยถูกสุขลักษณะนะคะก็งดไปนะคะรวมทั้งการ ออกกำลังกายให้ร่างกายแข็งแรงอยู่เสมอนะคะรวมทั้ง การดูแลสุขภาพในการตรวจสุขภาพประจำปีนะคะทานอาหารที่มีประโยชน์พักผ่อนให้เพียงพอนะคะแล้วก็ไม่ดื่มแอลกอฮอล์แล้วก็ลดน้ำหนักโดยการที่ไม่ให้ไขมันในร่างกายเกินนะคะดูแลสุขภาพโดยการที่หันมาทานผักผลไม้มากขึ้นอาหารติดมันของหวานของทอดก็งดนะคะเพื่อไม่ให้มีภาวะไขมันเกินในร่างกายและไม่ให้สะสมในตับด้วยนะคะสำหรับวันนี้นะคะรายการสาระความรู้ดีๆจาก GoodIdeaTV ต้องขอลาไปก่อนพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ